ค่ะขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ และตลาดนัดเรายังไม่ได้ปิดนะคะวันนี้เราเปิดถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะเรียนเชิญเดินช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะ และปีหน้านะคะเราพบกันใหม่นะคะเป็นประจำทุกปีค่ะวันพ่อแห่งชาติ สำหรับกิจกรรมครั้งต่อไปเป็นวันเด็กนะคะ เรามีการแจกของเด็กแล้วก็มีการแสดงของเด็กบนเวทีท่านใดที่สนใจนะคะก็เชิญร่วมกิจกรรมได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ